เสียงเพลงดังประสานเครื่องดนตรี
สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมฟังเรียนรวีนะครับในเช้าวันอาทิตย์นะครับผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงอยู่กับเราแล้วก็ให้เราเองได้มีชีวิตจนถึงเดือนที่12แล้วนะครับพี่น้องที่รักในเดือนที่12นี้ก็มีความสำคัญต่อคริสเตียนทุกๆคนนั่นก็คือวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์แรกในที่จะเข้าถึงเดือนธันวาคมนะครับพี่น้องที่รัก แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับก็ตรงกับวัน พ่อด้วยเช่นกันนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ ผมก็เลยอยากจะให้พี่น้องเรียนรู้จักคนคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นพ่อในด้านของฝ่ายร่างกายของ องค์พระเยซูคริสต์นะครับผมก็คือในตอนที่พระเยซูคริสต์อยู่บนโลกนี้นะครับก็คือโยเซฟนะครับผมโยเซฟนะครับในวันพ่อปีนี้นะครับพี่น้องที่รักนะครับผมเราเองนะครับคิดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับในฐานะที่คนเป็นพ่อนะครับผมเราคิดถึงอะไรบ้างตั้งเป้าหมายอะไรบ้างนะครับในฐานะที่เราเป็นลูกภรรยาหรือว่าคนในครอบครัวเราคิดถึงอะไรบ้างครับผม จากตรงนี้เองเทศกาลคริสต์มาสนะครับผม เป็นเทศกาลที่เราเรียกว่าเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีใช่ไหมครับและเป็นเทศกาลแห่งความสุข เป็นเทศกาลแห่งการให้นะครับผมวันนี้ผมก็เลยอยากจะแบ่งปันหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับผมก็คือโยเซฟนะครับผมว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับผม เหตุการณ์คร่าวๆนะครับถ้าเราลองคิดดูถึงการเรียนการสอนตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันหรือว่าตอนที่เราโตแล้วนะครับ ชื่อของโยเซฟเนี่ย พ่อของพระเยซูคริสต์นะครับผมสามีของมารีนะครับก็จะเป็นคนที่ถูกพูดถึงน้อยนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เรียนรู้จากโยเซฟสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพี่น้องที่รักโยเซฟเองก็มีความสำคัญต่อชีวิตของพระเยซูหรือว่าการเกิดมาขององค์พระเยซูเช่นกันโยเซฟก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นภาชนะนะครับเป็นคนที่พระเจ้าทรงเรียกใช้เหมือนกับเรานะครับผม แล้วก็ โยเซฟนะครับก็ถูกกล่าวถึงน้อยมากเลยนะครับในวันคริสต์มาสหรือว่าในเทศกาลคริสต์มาสของเรานะครับ แต่วันนี้นะครับพี่น้องที่รักผมอยากจะนำนะครับผม ให้พี่น้องศึกษาเกี่ยวกับท่าทีของโยเซฟนะครับผมในวันคริสต์มาสนะครับผมว่าเขาเองเนี่ยตอบสนองยังไงนะครับผม และเขาเอง มีบทเรียนจากชีวิตของเขาเนี่ยให้เราเรียนรู้อะไรบ้างนะครับผมเรามาเรียนรู้3ประการจาก บทเรียนจากชีวิตของโยเซฟด้วยกันนะครับ พี่น้องที่รักบทเรียนจาก ชีวิตของโยเซฟอยู่ใน พระธรรมมัทธิวบทที่1นะครับข้อ 18 ถึง 25 นะครับพระธรรมมัทธิวบทที่ 1 ข้อ 18 ถึง 25 นะครับถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์หรือว่าแอปพระคัมภีร์ในมือถือหรือว่า iPad นะครับอยู่ใกล้มืออยู่ใกล้ท่านนะครับให้เอาออกมานะครับเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม ท่าทีที่1ที่โยเซฟเองเจอเมื่อ พระเยซูคริสต์บังเกิดหรือว่าพระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือว่า โยเซฟเองยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้า โยเซฟ ยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้าเพราะว่าอะไรครับในข้อที่18ถึง21นะครับพี่น้องดูไปด้วยกันนะครับ กล่าวไว้ว่านะครับผม เรื่องการประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้นเดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้วก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่ามารีมีครรภ์แล้วด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่โยเซฟคู่มั่นของเธอเป็นคนชอบธรรมไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอต้องการจะถอนมั่นเสียลับๆนะครับผมจากตรงนี้นะครับข้อ18กับ19ก็บอกว่าตอนนั้นนะครับผม มารีกับโยเซฟเนี่ยได้มั่นหมายกันไว้แล้วและก็กำลังจะแต่งงานกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ย มารีก็เกิดตั้งครรภ์นะครับผม โดยที่ว่ามารียังเป็นสาวพรหมจารีนะครับผมเพราะฉะนั้นการตั้งครรภ์นี้มาจากใครครับไม่ได้มาจากมนุษย์นะครับผมก็คือไม่ได้มีการหลับนอนกับโยเซฟนะครับผมแต่ว่าตั้งครรภ์จากเดชของพระวิญญาณฤทธิเดชของพระเจ้านั่นเองนะครับผม แล้วก็โยเซฟเองก็เหมือนกันนะครับเมื่อรู้ว่ามารีตั้งครรภ์เนี่ยด้วยความที่โยเซฟเป็นคนที่ชอบธรรมหรือว่าเป็นคนดีนะครับเขาก็ไม่อยากจะแบบพูดเรื่องของการตั้งครรภ์ของมารีเขาก็ต้องการจะถอนมั่นจากมารีเป็นเสียลับๆนะครับผมก็คือว่าไม่อยากจะให้มารีอับอายขายหน้าแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าใครที่ตั้งครรภ์โดยไม่มียังไม่ได้แต่งงานในสมัยนั้นนะครับก็อาจจะถูกเอาหินเนี่ยขว้างจนตายนะครับผมนี่นะครับก็คือเป็นสิ่งที่โยเซฟเนี่ยต้องการที่จะถอนมั่นเสียลับๆนะครับดูในข้อที่20ต่อนะครับเมื่อโยเซฟยังคิดเรื่องนี้อยู่นะครับยังคิดอยู่นะครับก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่าโยเซฟบุตรดาวิดอย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับผม จากตรงนี้นะครับผมข้อที่20นะครับผมก็บอกกับ โยเซฟว่ามีทูตสวรรค์นะครับมาบอกว่าเนี่ยการตั้งครรภ์ไม่ได้เพราะว่ามารีเองทำผิดในด้านของศีลธรรมใช่ไหมฮะหรือว่าละเมิดในการมั่นนะครับแต่ว่ามารีก็ยังเป็นสาวพรหมจารีแต่ว่ามารีถูกใช้เป็นภาชนะในการที่จะตั้งครรภ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะคลอดพระเยซูคริสต์ออกมานั่นเองนะครับผมข้อ21นะครับบอกว่าเธอจะให้กำเนิด บุตรชายแล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซูนะครับผมเพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของเขานะครับผม พี่น้องที่รักจากตรงนี้เองนะครับ ถ้าเป็นเรานะครับลองคิดถึงภาพง่ายๆเนาะไม่ว่าจะเป็น สามีหรือว่าภรรยาหรือว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับผมอยู่ๆนะครับผมก็เกิดการตั้งครรภ์แบบนี้ถ้าเป็นเราเราจะตอบสนองยังไงนะครับ อาจจะมีทูตสวรรค์มาบอกกับเรานะครับถ้าตัวเราเป็นโยเซฟเนี่ยเราจะตอบสนองยังไงครับ บอกว่าตั้งครรภ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าไม่เชื่อหรอก เนาะบางคนบอกว่าเชื่อแต่รับไม่ได้บางคนบอกว่า เชื่อนะ รับได้นะแต่ผมไม่อยากทำตามนะครับผมอยากจะไปทำตามใจของตัวเองมากกว่านะครับผม นี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้จากบทเรียนของชีวิตของโยเซฟว่าเขาเองพร้อมที่จะยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ลงมาแล้วก็ บอกว่า นางตั้งครรภ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์โยเซฟเองนั้นก็ เชื่อฟังนะครับผมโยเซฟเองนั้นก็เชื่อฟังนะครับแล้วก็เขาเองก็ตัดสินใจที่จะรับมารีเป็นภรรยาของตนเองนั่นเองนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่รับเอามารีเป็นภรรยานะครับแต่ว่าต้องรับเอาเด็กที่ชื่อว่าเยซูใช่ไหมครับ คือพระเยซูคริสต์นะครับผม มาเป็นลูกของตัวเองแล้วก็ต้องเลี้ยงดูใช่ไหมครับการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งเนี่ยไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับพี่น้องที่รักแต่ว่าเขาเองยอมลำบากที่จะเลี้ยงดูเด็กคนนี้นะครับผมเพื่อให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับผมและก็ หลังจากนั้นเขาก็ต้องทำอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวนะครับแล้วก็ต้องสอนให้ พระเยซูคริสต์เนี่ยทำอาชีพช่างไม้เหมือนกับเขาด้วยนะครับผมนี่คือกระบวนการที่เขาต้องเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันคือความลำบากที่เขาต้องแบกรับไว้นะครับแต่ว่าเมื่อพระเจ้าใช้เขาให้ทำสิ่งเหล่านี้เขาปฏิเสธหรือไม่ครับพี่น้องเขาไม่ปฏิเสธเลยเขายอมให้พระเจ้าใช้เขานั่นเองนะครับผม แล้วก็พี่น้องที่รักถ้าเราย้อนกลับมาดูที่ตัวของเราล่ะ หลายครั้งในชีวิตของเราเราเกิดความสงสัยเนาะเหมือนกับโยเซฟที่อยู่ๆก็มารีตั้งครรภ์ขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วก็อยู่ๆก็แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีทูตสวรรค์มาบอกว่าเป็นเด็กด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเด็กด้วยพระเจ้านะครับผมมีพระเยซูคริสต์จับบังเกิดมาอย่างเงี้ยเราอาจจะเกิดความสงสัยบางครั้งในชีวิตของเราก็เหมือนกันบางเหตุการณ์เราไม่เข้าใจว่าพระเจ้าต้องการบอกอะไรกับเราพระเจ้าต้องการตรัสอะไรกับเราแล้วอยู่ๆเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นปึ้มเข้ามาใช่ไหมครับแล้วเราก็ยังงงสับสนอยู่แต่พระคำพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าสอนเราว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ให้ดำเนินไปด้วยความเชื่อของเจ้านะครับยึดมั่นในพระเจ้านะครับผม เราเองจะตอบสนองอย่างไรนะครับผมแน่นอนนะครับพี่น้องที่รักถ้าเราดูชีวิตของโยเซฟเนี่ยเราจะตอบสนองด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าทรงนำเขาและเรา จะยอมทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากกว่าความต้องการของเราเองหรือว่ามากกว่าสิ่งที่ เป็นเขาเรียกว่าสถานการณ์เหล่านั้นที่ควบคุมเราแต่ว่าให้เราที่จะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วก็เอาชนะสถานการณ์เหล่านั้นนั่นเองนะครับผมในฮิบรูบทที่11ข้อ1นะครับก็กล่าวไว้ว่า ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับถ้าเราพูดถึงความเชื่อเนาะความเชื่อมีความเสี่ยงไหมครับพี่น้องที่รักความเชื่อมีความเสี่ยงเนาะถ้าเราพูดถึงการลงทุนก็มีความเสี่ยงใช่ไหมครับความเชื่อเองก็มีความเสี่ยงความเสี่ยงในที่นี้คืออะไรเพราะว่าเรามองไม่เห็นอนาคตไงครับพี่น้องว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับเมื่อเราเชื่อไปเรื่อยๆนะครับผมจะเกิดเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีกับเราเราไม่รู้นะครับผมแต่ว่าแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ดีหรือว่าไม่ดีกับเราก็ตามแต่เราก็ยังเชื่อในพระเจ้านี่คือความเสี่ยงของคริสเตียนเหมือนกันนะครับผมและเมื่อเราเองใช้ชีวิตของเราลงทุนไปกับพระเจ้าผลของเราไม่ได้เกิดบนโลกนี้ทั้งหมดแต่ว่าผลสูงสุดของเราก็คืออะไรครับชีวิตนิรันดร์บนแผ่นดินสวรรค์นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นหลายครั้งสถานการณ์ต่างๆหรือว่าความทุกข์ความยากลำบากในชีวิตของเราทำให้เราเกิดความไม่เข้าใจในพระเจ้าเกิดความคลอนแคลงใจในพระเจ้าหรือว่าบางคนต่อว่าพระเจ้าก็มีนะครับซึ่งผมเองก็เคยเป็นเนาะตอนเด็กนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายนะถ้าเราเชื่อและวางใจแล้วก็ยอมทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าสุดท้ายมันจะเกิดผลอันดีนะครับผมอย่างที่2นะครับอยู่ในข้อที่22ถึง23นะครับบอกว่า พร้อมที่จะยอมรับพระวจนะของพระเจ้านะครับผมการบังเกิดของพระเยซูคริสต์นะครับพี่น้องที่รักไม่ได้เกิดขึ้นมาในตอนนั้นเลยบึ้มนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทำนายไว้แล้วตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิมนะครับผมเราจะเห็นได้ในอิสยาห์บทที่7ข้อ14นะครับผมบอกว่าเพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เองนี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอลนะครับผมกลับมาดูที่พระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่1ข้อ22ถึง23บอกว่าทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่านี่แน่หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลนะครับผมแปลว่าอะไรครับอิมมานูเอล อิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรานี่ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามพระวจนะของพระเจ้าและก็ทูตสวรรค์เองก็ได้บอกกับโยเซฟนะครับผมแล้วก็โยเซฟก็รู้ว่าอ๋อนี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ กล่าวไว้ตั้งแต่ในอดีตนะครับผมก็คือตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมแล้วก็ มาเกิดผลใน ยุคของเขาก็คือในชีวิตของเขาในครอบครัวของเขานั่นเองนะครับผมและเขาเองก็ยอมรับพระวจนะของพระเจ้าคำทำนายนี้แล้วก็ยอมให้พระเจ้าใช้นั่นเองนะครับประการที่2ก็เลยบอกว่าพร้อมที่จะยอมรับพระวจนะของพระเจ้านี่คือท่าทีของโยเซฟที่มีต่อพระเจ้านะครับผม คริสต์มาสของเราเองพระเจ้านะครับผมก็สถิตอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับพี่น้องที่รักและก็ คริสต์มาสก็จะเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเนาะเป็นความสุขแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เจอเราก็จะยิ้มออกมานะครับแล้วก็คิดถึงคริสต์มาสทีไรเราก็จะมีความสุขนะครับผมแต่ว่าพี่น้องที่รักในสถานการณ์ตอนนี้โควิด -19 ที่ได้เข้ามาทำให้ปัญหาต่างๆนะครับผมทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ของ พี่น้องของบ้านเมืองหรือว่าแม้แต่การทำอาชีพการหารายได้ต่างๆก็ยากมากขึ้นใช่ไหมครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องที่รัก จากตรงนี้เองผมอยากจะหนุนใจด้วยคำคำนี้ว่าพระเจ้าสถิตกับเราพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้เป็นอิมมานูเอลนะครับผมแล้วก็พระเจ้าได้สัญญากับเรามากมายในพระคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะอยู่กับลูกของพระองค์ก็คือเราทุกๆคนในการที่จะให้เราก้าวข้ามผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นปัญหาสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นความทุกข์สิ่งที่เราเรียกว่า เป็นสิ่งที่เราเจอแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้แต่พระเจ้าอยู่กับเราเราสามารถที่จะก้าวข้ามและก็เอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้พี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นคริสเตียนและเราเป็นเหมือนโยเซฟเป็นยังไงครับเราสะสมพระวจนะของพระเจ้านะครับไว้ในจิตใจของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเขียนนะครับ หรือว่าการท่องการอ่านการเฝ้าเดี่ยวนะครับพี่น้องที่รักหรือว่าการฟังก็ตาม เราสะสมพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจของเรานะครับแล้วเราเชื่อในพระวจนะของพระเจ้านะครับผมแล้วเราจะก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความทุกข์ความลำบากหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าไม่สามารถผ่านไปได้ด้วยกำลังของเราแต่เราจะสามารถผ่านไปได้ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้านั่นเองนะครับในโรมบทที่8ข้อ28นะครับกล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับผมโยเซฟเองก็ไม่มั่นใจก็ยังสงสัยอยู่นะครับผมว่าอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่คู่หมั้นของเขาตั้งครรภ์ใช่ไหมครับแล้วก็ ทูตสวรรค์เนี่ยมาบอกกับเขาว่า ให้เขาเองยอมรับคนคนนี้เป็นภรรยาและก็ให้เลี้ยงดูเด็กคนนี้โดยตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าเยซูใช่ไหมครับก็มีความสับสนแล้วก็ มีความวุ่นวายอยู่ในสมองของเขาในความคิดของเขาแต่สุดท้ายเมื่อพระคำของพระเจ้ามาถึงเขาก็พร้อมที่จะยอมรับและทำตามคำทำนายตั้งแต่ ในอดีตก็คือในพระธรรมอิสยาห์นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก คนที่รัก ที่พระเจ้าหมายถึงก็คือเราทุกๆคนนะครับผม ก็คือคริสเตียนทุกๆคนนะครับรวมถึงโยเซฟที่เชื่อในพระเจ้าด้วยเช่นกันนะครับคนที่รักพระเจ้านะครับผมคนที่พระเจ้ารักนะครับไม่ได้แปลว่าเราจะเจอแต่สถานการณ์ที่ดีในชีวิตของเรานะครับ แต่เราเองไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ดีหรือไม่ดีนะครับผมเราก็ยังมีพระเจ้าอยู่เคียงข้างและสิ่งสำคัญก็คือเราสามารถเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงสัญญาว่าพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งสำหรับคนที่รักพระองค์นะครับผมจากตรงนี้เองนะครับเราก็เชื่อมั่นในพระวจนะของพระเจ้าคำสัญญาของพระองค์นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามนะครับผมให้เรามีใจที่ขอบคุณพระเจ้านะครับผมให้เรานำสิ่งต่างๆที่เราเจอกลับทูลต่อพระเจ้าบอกกับพระเจ้าให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราให้พระเจ้าช่วยเหลือเราให้พระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็สถิตกับเราแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้นไปด้วยกันนะครับผม ประการที่3นะครับประการสุดท้ายนะครับผมคือ โยเซฟเองมีท่าทีที่พร้อมที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าใน มัทธิวบทที่1ข้อ24ถึง25บอกว่าครั้งโยเซฟตื่นขึ้นก็กระทำตามคำซึ่งทูตของพระเจ้าสั่งนั้นคือได้รับมารีมาเป็นภรรยาแต่ไม่ได้สมสู่กับนางจนประสูติบุตรชายแล้วและโยเซฟเรียกนามบุตรนั้นว่าเยซูนะครับผมจากตรงนี้เองโยเซฟ ทำยังไงครับพี่น้องที่รัก เมื่อโยเซฟตื่นจากฝันหรือว่าตื่นจากนิมิตที่ ทูตสวรรค์มาบอกกับเขาเรียบร้อยแล้วเขาตื่นมาปุ๊บเขาก็ยอมรับแล้วก็ทำตามทันที กับสิ่งที่พระเจ้าสั่งทูตสวรรค์มาบอกนะครับผมพี่น้องที่รักหลายครั้งเราเองยากใช่ไหมครับ ในการที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้านะครับผมแต่ว่าแบบอย่างของโยเซฟนั้นเป็นยังไงครับเมื่อเขาลุกขึ้นจากฝันเสร็จปุ๊บ เขามั่นใจว่าพระเจ้าสั่งเสร็จปุ๊บเขาก็ทำตามเลยนะครับผมหลายครั้งนะครับผมพี่น้องที่รักเราเป็นแบบนี้ไหมครับคือเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าหรือว่าเฝ้าเดี่ยวเมื่อเราฟังคำเทศนาแล้วคำเทศนานี้พระเจ้าตรัสผ่านทางพระคำของพระเจ้าว่าให้เราเป็นแบบนี้แต่เมื่อเราออกไปจากโบสถ์แล้วเราต้องทำตามพระวจนะของพระเจ้านั้นกลับรู้สึกว่ามันยากเสียเหลือเกินบางคนเนี่ยลืมไปแล้วด้วยซ้ำเมื่อออกไปจากโบสถ์แล้วนะครับผมอย่าให้เราเป็นแบบนั้นนะครับให้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในใจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น อย่างที่ผมบอกว่าผ่านทางการเฝ้าเดี่ยวหรือว่าฟังคำเทศนาของพระเจ้าผ่านทางการเขียนก็ดีนะครับให้มันอยู่ในใจของเราพี่น้องที่รักแล้วก็ให้เราสำแดงออกมาเป็นการกระทำถ้าชีวิตคริสเตียนนะครับถ้าหากเราขาดการกระทำแล้วก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับพี่น้องที่รักเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราบอกว่า มันอยู่แค่ข้างในใช่ไหมครับเราเป็นคริสเตียนแต่ว่าเราไม่ได้สำแดงออกมาเลยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักจากตัวอย่างของโยเซฟเองก็ทำให้เราเห็นว่าเมื่อเขาเอง ตื่นจากฝันแล้วเขาลุกขึ้นมาและเขาเองทำตามพระวจนะของพระเจ้าที่สั่งเขาไว้นะครับผม ในคริสต์มาสนี้พี่น้องที่รัก เราตั้งเป้าหมายกับพระเจ้าไว้ยังไงครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับผม เราอยากจะให้ ของกับใครบ้างนะครับผมอาจจะเป็นของที่เราอาจจะ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมแต่ก็ยังดีอยู่นะครับหรือว่าเราอาจจะมีตั้งเป้าหมายที่จะหนุนใจใครสักคนไหมหรือว่าอธิษฐานเผื่อใครสักคนไหมนะครับผมอาจจะไม่ต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับผมแต่อาจจะเป็นคำอธิษฐานก็ได้นะครับผมแล้วก็พี่น้องที่รักจากตรงนี้เองชีวิตของโยเซฟเองก็ ต้องบอกว่า ยังอยู่ในช่วงที่สับสนเหมือนกันแต่ว่าเขาเองก็เต็มใจที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้านะครับผม พี่น้องที่รัก โยเซฟสอนให้เราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า สำหรับการทรงนำและแผนการของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราให้เกิดผลอันดีนะครับผมเพราะฉะนั้นหลายครั้งเราเกิดคำถามในคำ สั่งหรือว่าในการทรงนำของพระเจ้านะครับผมแต่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับผมไม่ว่าเราจะรับใช้ในส่วนไหนก็ตามให้เราทำเต็มที่นะครับแล้วก็ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราได้รับมอบหมายมานั่นเองนะครับผมคริสต์มาสนี้นะครับผม เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าเราขาดโยเซฟไปใช่ไหมครับเพราะว่าพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้เนาะ ถ้า เราขาดโยเซฟไปคริสต์มาสครั้งนี้นะครับผมก็อาจจะเกิดสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็เป็นได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้จากพระวจนะของพระเจ้านั่นก็คือพระเจ้าทรงใช้โยเซฟในการที่จะแบ่งปันของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมนั่นก็คือพระเยซูคริสต์นะครับผมพี่น้องที่รักในวันคริสต์มาสนี้นะครับผมให้เราเปลี่ยนแปลงท่าทีของเราให้เหมือนกับโยเซฟนะครับผมก็คือให้เรายอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราแล้วก็ยอมรับพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเรา แล้วก็ให้พระเจ้า ใช้นะครับใช้ชีวิตของเราให้เกิดผลนะครับผมแล้วก็สุดท้ายยอมนะครับยอมทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย พี่น้องที่รักเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาของพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอยู่ด้วยสำหรับพี่น้องและข้าพระองค์ทั้งหลายในการรับใช้พระเจ้าในการดำเนินชีวิตในความเปรมปรีที่พระเยซูคริสต์บังเกิดมาในเดือนนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของโยเซฟที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้ไปให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีชีวิตเหมือนโยเซฟได้เช่นกันคือการที่ยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์และก็ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยอมรับพระวจนะของพระเจ้าและก็สุดท้ายคือยอมทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเกิดผลอย่างมากมายในช่วงเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเองนั้นจะสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยขอพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งอิมมานูเอลคือพระเจ้าทรงสถิตกับเราขอพระเจ้าทรงโปรดใจอยู่ด้วยกับพี่น้องทุกๆคนให้มีจิตใจสันติสุขมีความสุขและก็มีความเปรมปรีอยู่ในใจของเขาเป็นเดือนแห่ง การบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเองที่จะเป็นผู้ที่จะให้เหมือนองค์พระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงประทานมาให้เพื่อไถ่บาปของข้าพระองค์ทั้งหลายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายออกไปประกาศข่าวประเสริฐให้ข้าพระองค์ทั้งหลายออกไปเป็นแสงเป็นเกลือของโลกนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ใช้สิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีและก็โอกาสที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีที่มาจากพระเจ้าในการที่จะรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ด้วยเถิดข้าแต่พระบิดาขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ